ถ้าเปิดประตูเข้าไป เราเห็นภาพอ้ายกับเขาสองคน ผู้หญิงอยู่ใต้ผู้ชายอยู่บน มนซอกคอกันอย่างใดที แล้วกอดรัดฟัดเหวียงจนเตียงนอนน้องมันยับอยู่ คันอ้ายมาเป็นน้องตอนนี้สิเฮ็ดจังได้ ใจสั่นกำกำปั้นจนแก่นแค้นในอ้ายคือเฮ็ดจังสี อยากเอาคนใหม่คือบ่บอกดีๆสิยอมให้ไป เฮ็ดกับเขาก็เจ็บพอแห้งนี่แห้งมาเฮ็ดในห้องที่น้องใจผ้าปูที่นอนมุงหมอนกายอ้ายคือเฮ็ดลงได้นอ น้องสิจัดการจัดการจัดการสังหารหมู่ หรือถอยปิดประตูให้อ้ายกับเขา มีแห้งต่อ หรือสิย่างเข้าครัวหยิบมีดคมคมมาเชือดคอ ให้สะใจแล้วรอตำรวจมาจับน้องไป น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนหรือชำระความแค้นกับอ้ายที่ตัวที่นอกใจ หรือสิเก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลาแล้วจากเลยแต่ที่ทำได้ คือยืนให้ เสียใจที่อ้ายเหตุกัน
โอ้โห เพลงนี้
ดูคลิปกันจบแล้วนะคะ อย่าเพิ่งออกจาก YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องชุมทางดาวทองด้วยนะคะ ไปกดเลยไปกดเลย